ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม The Forest นะครับ แล้วก็อยู่กับใครครับเนี่ย
ครับผมปานไอทีครับ
มันอยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่นี่ไงบนหอคอย
แล้วก็อยู่กับผมนะครับ Agen K วันนี้เราก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะอะไรนะตาล เห็นว่ามีคอมเมนต์
จะจะมีคอมเมนต์ใน YouTube ของ
เออใน part ที่แล้วเนาะ
อ่าใช่ part ที่สามสิบ
เออ เขาว่าไงมั่ง เกี่ยวกับปืนนี่
บอกว่ามีมีส่วนประกอบของปืนทั้งหมดแปดชิ้นนั่นเองวันนี้เราจะมาตามหากัน
เออ เอาสนนะมึง
มึงบินผ่านกูอะ
เอาไงอะมืด ไปมืดๆงี้เลยไหมเอาเอาที่มันไม่อันตรายก่อน
เอาไงกูได้หมดกูสายลุย
วันนี้เราไม่มีครับนะ เราไม่มีแบบ noob player เนาะเราได้อยู่แล้ว ตอนนี้ noob player เขาก็ ตอนนี้เขากำลังปลูกอ่ามันสำปะหลังอยู่ที่ดาวอังคารนะครับ อีกสักสิบปีเขาจะมา
ให้มาตินหรือเปล่าครับ
อืม มาตินเลยมา มาตินใช่ไหม
มากินติมไง
มากินตีน อ๋อ มากินตีนเลยเนาะ เฮ้ย เอาไงเดียจะว่ายน้ำข้ามไปหรือจะเดินอ้อมไป
เดินเดินอ้อมดีกว่าว่ายน้ำหรือหนาว
มุกอะไรวะ โอเคครับ เขาบอกให้เลาะริมชายหาดมาเนาะ เอ๊ะแผนที่ ก็ฟัน
เฮ้ยมันมืดไป
อับพ่องอะไอ้สัตว์
เที่ยเดินคนเราให้มันกู
เขาบอกว่า เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ข้างหน้าอะไรเนี่ย เห็นไหม เป็นหมอกหรืออะไรวะเนี่ย ไกลๆอ่ะ
อืมอ่าเป็นเรียกจุดสิ้นสุดของแมปเกม
อ๋อ เดินแล้วตกโลกเลย
เออ
เขาบอกว่าต้องเดินเลาะมาจะเจออะไร เป็นลำธารสองลำธารแล้วก็จะมีให้ระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องดูนะมันมันจริงไหม
เออ
ลำธารแรก
ของลำธารใช่ไหม
ต้องต้องต้องเจออีกลำธารก่อน
ทำไมมึงตูดมึงเปื้อนขี้ได้ไงสัตว์มึงขี้แตกอะมึงกลัวคนป่าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอาเราก็ทาตัวไง ทาตัวไง ไม่ใช่
เนี่ยไอ้ขี้แตกกันชัดเดี๋ยวสแคปสแคปเลย
หัวฉลามด้วยตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเป็ด ก็บอกแถวเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เดี๋ยวกูจะระเบิดนะเว้ยหรือมึงหรือมึงจะระเบิด
อ๋อเออว่ะมันมีมันมีขึ้นให้ลูกระเบิดเลยนี่ว่ะ
จะระเบิดนะเว้ย
เออกดดิ
ยางยาง
ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ แล้ว อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเป็นดินปืนเหรอ
ไม่รู้มันเป็นของให้เก็บไอ้เหี้ยแล้วอะไรแล้วแล้วมันแล้วลงไปจะตายไหมเนี่ย
อยากรู้ลงดิ ไอ้เหี้ยตื่น
ไม่ตาย เมื่อกี้เก็บมาแล้วนะครับเป็นอะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ตายตื่น เป็นดินปืนนี่กูเห็นน่ะมันใส่ลักดินปืนนี่ไงทางซ้ายไงกลมๆสี่ลูกอ่ะ
เออเออใช่ใช่
เขียนว่าโอนกันน่ะ
แค่เนี้ย
โอนกันลูกปืนเก่ามันบอกลูกปืนเก่า
มีแค่เนี้ยไม่เห็นมีอะไรในในช่องเก็บของปืนปืนไม่เห็นมีเลยครับ
ไม่ไม่ไม่มันบอกว่าต้องเก็บให้ครบแปดชิ้นไม่ใช่เหรอถึงจะประกอบเป็นปืนได้นี่
อ่าอ่าอ่างั้นไปต่อ
ใช่ปะน่าจะใช่นะไปไปจุดต่อไป
แล้วของมึงนี่มีอะไรไหมอย่างอื่น
ดินปืนอย่างกับเชือกพวกนี้เก็บได้ สองสามอย่าง มึงอยู่ไหนข้างบนเหรอ
เจอแล้ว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  ตาลระเบิด
อยู่ไหนวะแผนที่มันไม่อ๋อนู่น อ้าวเมื่อกี้มึงอยู่ข้างล่างมึงวิ่งตามกูไปเหรอเมื่อกี้
อยู่นี่อยู่นี่ รูอยู่นี่ รูระเบิดอยู่นี่
ใจเย็นใจเย็นวิ่งไปอยู่
โอ้โหโคตรหลอนนะครับคุณผู้ชม เอาเลย ชิบหายเถอะ
อืมหินไม่ปลิว นึกว่าจะถ่ายรูปส่งให้ดู
อีกอันหนึ่งอยู่อยู่ตรงโน้นด้วย ไม่เป็นไรมึงมึงเก็บได้อะไรดีล่ะเดี๋ยวกูจะให้มึงโกง โกงได้ป่ะก็ไม่รู้เฮีย
แน่ใจหรือโกงได้ครับ เออก็เอาไปวางไม่ได้เหรอประกอบเสร็จ
ก็ใช่ไง
เสียงอยู่ไหนวะ ไปกูเหนื่อยครับ เดี๋ยวกินแป๊บ
ความจริงสร้างบ้านในแถวนี้ก็เราไม่เคยสร้างเลยนะเว้ย
เปิดบนหิมะนะ
เราไม่เคยมาไกลถึงตรงเนี้ย เราเคยมาแถวนี้เปล่าวะนี่ไงแหล่งน้ำเจอละ
เอาเอามีชักมีชักนะครับ มันไปดำน้ำเพื่ออะไรหรือก็หนาว
มันหนาวอยู่แล้วแหละ แผนที่ที่เรามีก็ไม่ใช่จะจงตรงไปนะเนี่ย
แค่คร่าวๆเฉยๆมันไม่งั้นมันก็ง่ายไปไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวว่าวได้สัตว์
แรคคูน
ผมว่าวลง
เขาบอกว่าอยู่แถวนะเยื้องๆลงไปแถวเนี้ย เจอแม่ตาลกูไม่เจอนะเว้ย
ยังไม่เจอ
เฮ้ยเจอหลุมศพว่ะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้นี่
โหตรงหลุมศพเลยนะ
เฮ้ยมีหลุมศพด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน ไอ้ไอ้เหี้ยเรือเดิมควยเอ้ยมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยมึงเล่นเลยเหรอ
อ่ะเนี่ยมันเป็นรูปเนี่ยรูปปืนอยู่เนี่ย เขาบอกกูด้วย
เก็บแล้วอะ
อ้าวมันก็ยังมีเหลือให้กูเนี่ย
อ๋อไอเงินเงินเนี่ยนะห้าทับแปดไอ้เหี้ยเอ้ย
มีห้าทับแปดอันนี้ได้เจ็ดทับแปด แล้วก็มีอะไรเนี่ยอ้าวเฮียไฟฉายบ้างอะตกมาได้ไงวะข้างบนแม่งลำธารยังไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวจะลองพิสูจน์อะไรอย่างนะเว้ยถ้าเรากลับไปหลุมเก่าอ่ะมันจะเป็นยังไงอยากรู้
อ๋อมันยังอยู่เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ พ่องเป็นนินจาคุโนฮะไงไอสัตว์กระโดดยิกยิกยิกเลยเฮีย
ว่า ตามหลังมันต้องหายนะจริงๆอ้าวถ้าอย่างงี้ถ้าเราเก็บได้หมดอ้าวแล้วไอ้ไอ้ฟุกจะเก็บไงวะ ถ้าสมมติมันไม่กลับอ่ะถ้าสมมติอ่ะ
ก็
กดไป
มันมันต้องกลับตามหลักเพราะว่าไม่งั้นเราจะหาดินปืนได้ที่ไหนอะไอไอไอลูกกระสุนนะ
เอา limited ไง limited edition
ยิงไปโดยไม่ได้ใช้กระสุนเนาะ
ขอใช้ หนึ่ง
เฮ้ยเฮียไม่น่าฟันเลย อย่าฟันนะไอ้ตาล เบอร์รี่พิษไอ้เฮียไม่มีใช้ทำลูกธนู
นี่น้ำตก
เนี่ยเบอร์รี่พิษของมึงเป็นเห็นเป็นเบอร์รี่พิษไหมมันเป็น generate ไม่เหมือนกันนะเว้ย
ไม่ไม่เหมือนอะ กูต้นเปล่าๆครับ ไม่ ไม่เห็นเลยเม็ดอะไรทุกอย่างอุ้ยเฮีย
เก็บไม่ได้เราเบอร์รี่พิษ เก็บได้สามสิบอันเต็ม มันอันนั้นไปแล้วว่ะ
บอกแล้วหาย ต้องออกเข้าเกมใหม่มั้ง
หายวะ เออคงงั้น
ไม่งั้นในฟุกก็อดอ่ะ
อดไป โอเคงานหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆบ้านเราเรากลับฐานก่อนเนาะไปเติมเชื้อเพลิง
หรือว่าเชื้อเพลิงเต็ม
เราต้องกลับฐานไปเติมเชื้อเพลิงก่อนไอ้ยาพูดเป็นจรวดเลยแส
ถึงบ้านอย่างปลอ้ดภัยครับจบไปแล้วกับ
โอ ย
part นี้ใช่ไหม
ยัง ใจเย็น รีบเหรอ
เหมือนคล้ายว่า เอาเอาติดติด
ทายยากเป็นไงละมึง
ว่าถ้ากูตากอันไหนกูจะได้กินอันนั้นกูกินของมึงไม่ได้
เอาเลย
เออ
โอเคอันหนึ่งมาอยู่ข้างๆบ่อน้ำอะไป
ไหนเนี่ย อ๋อ
ปิดประตูด้วยนะเว้ย
ปิดไม่ได้อะ
ถ้ากูปิดแล้วมึงจะออกยังไงล่ะชี้หาย
หัวกูไม่ปิดเนี่ยครับปล่อยไว้งี้แหละให้คนป่ามันวิ่งเล่นบ้าง
อืมตรงนี้นี่ป่าโคตรเยอะเลย ตอนแรกมีแผนนะคุณตาเนาะว่าจะสร้างอะไรเป็นอะไรเป็นบ้านกลางน้ำ ไปไปมาขี้เกียจ
ใช่ ใช่ครับขี้เกียจครับช่วงนี้ภารกิจเยอะ เยอะขนาด เอช สองยังไม่ผ่านอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่าไปอย่าไปแฝะเขา
ฮะไม่การบ้านกูการบ้านกูภารกิจกูเยอะ
อ๋อ เอช สองใช่ไหม เอช สอง
ใช่ใช่
จะระเบิดไหมหรือไง
อ้าวอยู่ตรงนี้เหรอ
เออ
ระเบิดไปกูเหลือสามลูกสุดท้ายนะ
มีอีกหลายลูกไอ้เหี้ยเอ้ย หายเอาต้นไม้บรรลัย
เอามึงเก็บเสร็จยังกูจะได้เก็บ อ้าว
เสร็จแล้ว
เอาละ อ่ะแล้วกูท่อนไม้มาเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวดูแป๊บ ตึ๊ดเออว่ะครั้งนี้ได้เหมือนเป็นชิ้นที่ชิ้นที่สี่
ใช่
สี่ออฟแปด อ้าวมึงหายอ้าวอยู่นี่
เหี้ยไม้เมยโอ้ย ไอสัตว์
เห็นก้อนหินนี่ไม่ได้เลย
ประเด็นคือ เอาเรื่องจริงๆนะ
อ่า
เฮียแม่งมันอัปเกรดขึ้นนะเว้ยมันมันวิ่งเร็วขึ้น
เออวิ่งโคตรไว อย่าไปกลัววิ่งไปเลยใช่ไหม ใส่ repeater ทำส้นตีนเลยวะแค่นี้ แร่สดๆเลยกินสดๆ กูจะบึ้มมันนะ
เออ เอาเลย
แต่ว่า
บึ้มเลย
เอ้า
ฝนตกอีก
กูว่ากูกดไปแล้วนี่หว่าเอ้ากดแล้วมันไม่ติดวะ เป้า
โอ้โหไม่ติด
อะไรวะ
กระจายเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูนี่งงเลยก็มันกดไม่ติดอะเมื่อกี้มันไม่ยอมอ่ะกูนี่ปลิวเลย
ไม่ติดวะไม่ติดวะบึ้มไอ้เฮีย
กูงงทำไมกดแล้วมันกดไม่ติดวะไม่ขึ้นสัญลักษณ์ระเบิดไม่ขึ้นเลยเลยเมื่อกี้
แม่งเอ้ยเย็ดเป็ด
อันนี้ชิ้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย ชิ้นที่หก หกออฟแปด ก้านยาวๆอ่ะ
ดีนะแม่งตุนยามาเยอะ ชีพหาย
เฮ้ยรถใส่เดียวเองเกาะยังเต็มไหม
เฮ้ยคนนกคนนก
ก็ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้รูปไดนาไมต์ไม่ขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยวงแตกเลยแม่งเอ้ย
โอ้โหพ่อมึงหนีหนีหนี โอ้โหเป็นดงเลยพ่อเป็นสิบตัวเลยกูไม่สู้หรอก อุ้ยโดนมึงโดนแล้ว โอ้โหเต็มเต็มไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยกูเหนื่อยไอ้ตัด
ไม่สู้แล้ววงแตกไปที่มึง
ไอ้สัตว์กูเหนื่อยไอ้เหี้ยมึงก็ไม่มาช่วยกูเลยโอ้โหแต่ละคน ตรงนี้เหี่ยวเลยสัตว์เอ้ย
บูไงให้เพื่อนได้บูไงเปิดโอกาสให้เพื่อนได้บูไง
กูเหี้ยเอามึงหายสัตว์
นี่อยู่นี่
กูวิ่งทะเล มาไอ้แก้ว มาไอ้แก้ว
ล่อมันดิล่อมันดิ
กระโดด โอ้ยเหนื่อย
สายลุงโอ้โหโคตรเท่
ฝนไม่ได้ตกมันลุกขึ้นได้ไงวะ
เมื่อกี้ไงตกหน่อยหนึ่ง ถ้าตรงนี้มันมีแหล่ง
นี่คืออะไร
ฮะ
มีดินมีอะไรด้วยกด E เก็บได้ไหม
ถ้าตรงนี้มันมีแหล่ง แหล่งน้ำน่าจะเป็นอะไรที่ perfect มากเลย
อ๋อนี่ตรงบ้านเก่าเรานี่หว่า
ปุ๋ยป่าวะเมื่อกี้ที่เก็บอะเป็นดินดินอะ
เออใช่ เป็นดินคืออะไร
กูก็เก็บ เนี่ยไม่รู้มันคืออะไรครับคุณผู้ชมรู้ไหมก็บอกบอกกันได้เนาะ
จอกูไม่เห็นแน่นี้
กูเก็บไปแล้วไง เนี่ยสมุนไพร ดอกเห็นหมี ไหนว่าหลุมอี้อ่ะ อยู่ด้านหลัง
นี่ ลูกสุดท้าย
เฮ้ยมึงวางแน่นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมไม่เห็นขึ้นวางเออ ไม่ติดเออติดแล้วเนี่ย
จะจะวงแตกไอ้เหี้ย เดี๋ยวลองดูดิลองดูดิ อันนี้เป็นไร
ติดลำกล้อง นี่ได้ปืนแล้ว
เออสองทับแปดอีกสองชิ้นอีกสองชิ้น
เป็นด้ามปืนอะ เออไปขึ้นด้ามปืนแล้วเอาเออปลากูปลาไม่โดนด้วยเหี้ย
อ๋อก็ไม่ได้ปะป่าให้โดนไง อีกสองชิ้นอ๋ออยู่ไกลเลยเฮีย เผลอๆได้ไปพักอ้างแรมฐานนู้นอะฐานที่เคยสร้างหอคอยใช่ไหมป่ะ ก่อนที่ความชิบหายก่อนที่ความชิบหายจะบังเกิดอะ
เออจำได้จำ ยังยังยังไม่มืดเลยพระอาทิตย์ยังยังไม่ตก
โหไปไกลเลยเฮียเป็ด
ท่อนไม้เยอะ
โหถ้าแบกท่อนไม้นี้ไปสร้างบ้านได้นะเทพเลย
นั่นสิเอาแบบเป็นเป็นเสาเอกเลยอะไรเงี้ยตั้งเป็นเสาเอก
อ๋อกูรู้แล้วไอ้ดินดินเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ มันเอาไว้ทาตัวได้เว้ย
คืออะไร
ทาตัวแล้วมัน
อ๋อที่เขาบอกว่าจะเอามาทาตัวนะ
น่าจะอย่างมันไม่รู้ว่านี่ทาแล้วมันเป็นขี้โคลนนะน่าจะแบบช่วยพรางตัวมั้ง
ไหนวะมันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ขี้โคลนที่เราเก็บกันนะ
อ่าอ่าไม่มันอยู่ในตัวเราตรงไหนหรือมันทาให้เอง
มันทาให้เองแต่อย่าลงน้ำถ้าลงน้ำมันหาย
เหรอ อ๋อเหรอ
เนี่ยเนี่ยเราลองกับคนป่าตรงนี้มันจะรู้ว่าแม้ว่าเราเดินมา ถ้ารู้ก็วงแตกแค่นั้นแหละ
โอ้โห ทำเป็นแก๊งเลยสัตว์มึงปิดไฟแช็กนี่ออกกูนี่หว่า
โอ้มึงอะไรเฮ้ยมันไม่รู้ว่ะเฮ้ยพระทาแล้วมันไม่รู้ว่ะ เนี่ยเดินตามมันเลยเนี่ย
เย้
เฮ้ยมันมองทำไมวะ
มึงแน่ใจเหรอ
กูไม่แน่ใจอะไร
พ่อวงแตกมึงแน่ใจเหรอ ไหนวะใครไม่แห่แถวนี้
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยกูพ่วงเลยกับมึงนะเว้ย
เอ้าไอ้เหี้ยกูนั่งอยู่ไอ้สัตว์เลย พ่อมึง
กูว่าไม่ใช่แล้วแหละไอ้สัตว์วงแตกแล้วไอ้เหี้ย
ว่าไม่ใช่แล้วมึงโดนหลอกแล้วสัตว์โดนหลอกแล้วน่าจะแค่ระยะระยะหนึ่งมากกว่า
เอาแล้วมันทาตัวทำไมอ่ะงั้นอ่ะ
แบบ
ฮะ
มันได้แค่ระยะเดียว
ได้แค่พรางตัวมากกว่ามั้งแค่เดินตามนี่คงไม่ได้
ใช่เดินตามไม่ได้ได้แค่เหมือนว่าระยะหนึ่งอะแบบว่าไกลๆอะไม่ใช่ใกล้ๆโอ้เลือดตดเลยเกาะรถโดนไปทีนึง
เฮ้ยมองหาแหล่งน้ำหน่อย นั่นไงเจอละ ต้องไประเบิดค่ายมันด้วยเขาวเนี้ยกูระเบิดเองนะ
เออ มันระเบิดเหอะกูหมดละเหลือแต่ซีโฟแล้วเนี่ย อ๋อนกเป็ดน้ำเหรอ
มันสรุปมันไว้ว่าพางทาตัวแบบระยะหนึ่งเนาะ
เดินได้แค่ระยะหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ระยะประชิดอะ เต็ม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 
ไปเลย
อ๋อสัตว์
<laughs>
โหหินก้อนใหญ่ไว้นี้
ในวะ อะไรเนี่ย
อันนี้ได้อะไรเนี่ย ไหนวะ ไอ้เหี้ยก็บอกมันใหญ่มันบางกว่าอันอื่นไปหมดเลยช่างแม่งหาไม่เจอ
เก็บไปแล้วเนาะ
เก็บละ
ดูดิเผื่อมีหลุมอื่นอีก มีหลุมเดียวมั้งแถวเนี้ย
เอาทำไมว่าววะเอาปลาทะลุมึง อ้อ
เก็บยา เก็บไปแล้วหม้อ อีกอันนึงไม่รู้จะหลงวะนะมันไกลอะ
นี่ไงเจอละอยู่นี่
เจอหรอ
โอเคอยู่นี่ ไปสักหนึ่งบทเพลง โอ้ยหินชน
โอ้เฮีย เฮ้ยนาฬิกา
แล้วทำไงประกอบอะคลิกๆรัวๆประกอบอะ
เอ่อคลิกที่ที่เราเก็บเก็บมาชิ้นส่วนอะ แล้วไหนอีกวะ
โอเคได้ละ
ชิงได้เป็นปืน แล้วไงวะ
เอเคได้มาเป็นปืน
มีกระสุนยี่สิบสามนัดไอ้เหี้ยเราจะหากระสุนจากไหนมายิง
กูมียี่สิบสองอย่างงี้สัตว์
เดี๋ยวทำระเบิดก่อน
ลอง เทสสักหนึ่งบทเพลง ยิงไงวะ
ไปหาไปหาคนป่าดิ
ไปดิไป
เดี๋ยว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 ทำระเบิดก่อนนาฬิกาล้นไอ้เหี้ยนาฬิกาหายาก
ระเบิดกูเต็มอ่ะ มันเล็งไม่ได้ด้วยนะเฮียต้องกะเอา
เออดิ
มันน่าจะคลิกขวาให้เล็งได้หรืออะไรได้เฮียแม่ง
เหี้ยกระลอกตายเลยเย็ดเป็ด
ยิงเหรอเมื่อกี้
ไม่หมายถึงว่าระเบิดไง
อ๋อเพราะว่าอยู่ไม่ได้ยินเสียง ไป กลับบ้าน
โหกลับบ้านโคตรไกล
ท่อนไม้ไปเลย
โอ้ย มีบ้านหลังนึงแต่มันไม่ไม่ safe zone นะ
ไม่ไม่ไปหลังหลังใหญ่เลย
คือมากมาก เมื่อก่อนมันก็ safe zone เฮียหลังใหญ่แม่งผ่าดงตีนเลยนั่นน่ะ
กลัวอะไรวะมีปืนอยู่เนี่ย
โอ้โหปืนมึง กระสุนก็มียี่สิบสามนัดหาเพิ่มก็ไม่ได้
<laughs> อาจยิงป้างนัดเดียวล่วงเลยก็ได้ใครจะรู้อย่างน้อยก็ฆ่าได้ยี่สิบสามตัว
อืม
ก็ไม่ได้ซื้อกับ
ยี่สิบสามตัว
ฮะ ทางนู้นเสียงมาจากด้านนู้น
ก็บ้านมันอยู่ตรงนั้นนี่
อืม หันหันเอาฟังเสียงลำโพงเอา ตัวมองไม่เห็นหรอก
เฮ้ยตรงนี้มีของให้เก็บเยอะแยะเลย
อะไรอะพัสดุ ยู เอส
ปอนอไทยเนี่ยเขามาโยนไว้
เออ เป็นเทสของ
เห็นเปล่า คนป่าเขามี
เห็นแล้วเห็นว่าคนป่าป่า
โน้ตบุ๊กไว้
ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่แต่
ไม่ใช่แร็กเก็ตเทนนิส
ไม่ใช่โอ้ยไหน
มีคนนึงมีตัวหนึ่ง
เอามาเตรียม test เตรียม test เตรียม test
นั่นน่ะยืนอยู่นะ
ไหนวะ
นะข้างหน้าน่ะ
โอ้ยเหี้ยไกลเกินมานี่มานี่ตามกูมาดู test นี่ เร็วเร็ว
ก็ดูอยู่เนี่ยอ่ะ เอาหนีไปแล้วไอ้เหี้ยเป็ด
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยล่วงเลย
นัดเดียว ล่วงเลยนัดเดียว
ด้องเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนัดเดียวถึงกับล่วง
แล้วกระสุนลดไหมกระสุนนะ
ดูแป๊บ รถเหลือยี่สิบเอ็ด
โหแล้วแม่งมีกระสุนจำกัดด้วยประเด็น
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองอีกสักนัดเดี๋ยวเราหาก่อนเดี๋ยวลองให้ดูไปกี้มันระยะประชิดไปไอ้เหี้ยมันโดดมาตบกูแล้วกูก็ยิงพอดีไง ไหนไหนเอ้ย
นั่นไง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 
อ้าวพลาด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมีกระแทกลูกปืนด้วยนะไอ้สัตว์ <laughs> เหมือนปืนโบราณเนี่ย ยิงเสร็จไม่มีกระแทกไอ้นี่ด้วย ไปแล้วไม่มี
ตายห่าไปแล้ว
ไม่มีเป้าขึ้นมากูจะรู้ไหมเนี่ยยิงไม่ได้
เอาเป็นว่าถ้ามันโดนก็นัดเดียวเนาะ
เหมือนเมื่อกี้กูยิงออกไปปะวะ เออยิงออกไปครับโดนนัดเดียวร่วงเลยเมื่อกี้ สัตว์ คนป่าลูกชนิด เฮียแป๊บกูหิว
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมด้วยมีอะไรมีใครมาบอกมาหน้าตาลชื่อชื่อขอชื่อหน่อย
ขอชื่อชื่อซีโร่เอาเอาแต่ชื่อข้างหน้านะมีซีโร่มีพรเทพมีสตรีท
อ่า เออ
จี แอลเอ
อ่า
เออ เออมีแค่นี้ที่บอกเรื่องปืน
เออก็ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นอะไรให้เครดิตนะให้เครดิตว่าเฮ้ย เฮ้ยมันไปจริงๆได้เว้ยมันมีปืนเว้ยก็เจอปืนในตำนานแล้วเนาะ part นี้แล้วก็มีอะไรกัน
เหลืออะไรนะ
เหลือเหลืออันนั้นอ่ะอีกคนนึงที่บอกว่าเรื่องเรื่องสีป่ะเรื่องอะไรนะ
อ๋อสี สีทาตัวสีทาตัวใช่อันที่เราเมื่อกี้หรือเปล่าที่โคนเปล่าหรือคนละอันกัน
สีท้าตัว ไม่น่าใช่ ไม่รู้สิถ้าขี้โคลนนี่ก็ได้ระยะหนึ่งแต่ถ้าเป็นเขาบอกเป็นสีทาตัวก็ต้อง เห็นเขาบอกว่าอะไรนะทาปุ๊บแล้วพวกมันจะมากราบเราเลยเฮีย
เออนั่นดิแล้วมันไปหาจากไหนวะ
คือแล้วเขาบอกรายละเอียดแม่งไม่บอกด้วยถ้ำไหนที่ผายถ้ำมีโคตรเยอะเลยเฮีย ไม่รู้ว่าเราแต่ไม่น่าใช่ถ้ำที่เราเคยไปกันเพราะถ้าถ้าถ้าเราเคยไปก็ต้องเคยเจอแล้ว
เออไอ้นี่หลุมดำแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออหลุมดำ ไม่ถึงฐาน
ในที่สุดก็ถึงฐานอย่างปลอดภัย แต่เราก็ยังไม่ได้ไป test ของกันเลยนะ
เฮ้ยเราเก็บไว้ test part อื่นก็ได้ว่าแต่เราก็ test ไปให้ดูแบบเซิร์ฟๆแล้วไง
เออเออใช่แล้ว
เราจะรอ test อีกทีครั้งใหญ่ก็ตอนนั้นแหละตอนคุณฟุกเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่เก็บที่เก็บของไว้ที่เก็บของ
อ๋อจะดูว่ากระสุนได้ไหมใช่ไหม
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มึงสร้างตรงไว้ตรงนี้นี่หว่า
อะไรอ่ะ
ได้ save ป่าวะอ๋อไม่ได้ save หรอ ที่ตอนนั้นเรามาทดลอง test อะสร้าง
มีมีแต่มันวางปุ๊ระเบิดขวดเต็มเลยฮะ
อ๋ออยู่นี่ ฟังไม่ได้ปะ
วาง ไม่ได้เหรอ
ต้องเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่วางอาวุธมันเปลี่ยนเปล่าต้องดูด้วย ไม่เฮ้ยนะไม่ได้
เห็นเต็ม
เนี่ยวางได้ไหมอันเนี้ย
มันกดคลิกที่ลูกปืนได้ปะมันไม่ให้คลิกที่ลูกปืนเลย ไม่ได้
ไม่ได้วางได้แต่อาวุธที่มันเป็นหลักๆอ่ะ เนี่ยอันนี้ไอ้มันก็มีไอคอนขึ้นนะเว้ยอันเนี้ยดูดิ
เออ
แต่มันก็ไม่มีลูกปืนไอ้เอาชิบหาย
อ๋อรู้แล้วถ้าฟุกอยากได้ทำไงเข้าออกเข้าออกเหมือนเดิมได้ปะวะ
ก็ได้ปืนเลยไง
ใช่ปะ
เออแต่ก็ไม่มีลูกยิงอยู่ดีชิบหาย ก็ต้องถามคุณผู้ชมนะครับถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับโอกันนะจะไปหาเพิ่มจากไหนเนาะ พอแบบยี่สามนัดเอาไม่ไม่พอยาไส้แน่นอน
อ่า
มันก็คงไม่ใช่เก็บที่เดียวกับลูกธนูไม่ใช่แน่ ก็น่าจะมีแบบตลับ
ต้องมีที่เก็บเพราะ
อืมมันน่าจะมีแบบตลับปืนให้เก็บอะไรเนาะ
อาจจะต้องรออัปเดตแพท ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็ได้
อีกโอ้กูว่าอีกหลายวันเลยแหละงั้นนะ
อีกสี่วัน
อืมระเบิดห้องนี้จริงจังเลย
ดาบสมุนไพร เออระเบิดห้องนี้แม่งเหลือสัส
มึงจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูคลังสรรพาวุธเหรอ ห้องแห่งความลับ
เออ
ห้องที่เก็บกระสือไว้เรื่องไอ้เย็ดเป็ด
ห้องเออเออห้องเออ
<coughs> ก็ไม่น่ามีแล้วมั้งคตาลเนาะเราก็
ครับ
พามาเขาเล่าแล้วนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาดูอะไรในนี้
อะไรกัน
จะลองดู ไอ้เหี้ยมันไม่เอาปืนมาวางบนโต๊ะเหมือน จี ที เอ อะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยกูกะจะแบบเท่ๆดูดูถ้ายิงปืนเนี่ยถือสองมือ ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนเกมอะไรสักแบบเมื่อเมื่อก่อนแบบสมัยโบราณสักสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยถือปืนแม่งโคตรเหี้ยเลย
เนี่ยนะ
ถ้าถือปืนที่กากมากเลยมึงดูอื้อหือเหมือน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 เด็กเด็กหัดยิงอะ
ว่าเป็นอาวุธที่ไม่ค่อยได้เรื่องละมั้งกูว่า
จริงๆอ่ะมันต้องเอามือซ้ายจับด้านหน้าไงไอ้สัตว์แต่อันนี้มันเสือกมาจับด้ามแม่งทั้งสองมือเลยก็ดีดไปหาดิปืน
นี่
ไปจบยัง
จบจบยังเลยนะ <coughs> โอเคครับสำหรับ part ตามหาปืนก็เนาะก็อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องวิ่งหากันเนาะวุ่นวายเลย
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยแน่
ก็ ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ part หาปืนเนาะ
อ่าสักนัดไหม
ไอ้เหี้ยกูเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นคนป่า
ไหน
น่ะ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 
ไปปิดฉากด้วยการไอ้นี่เลยยิงยิงปืนใส่คนป่าโอ้โหแม่งแต่มันเยอะว่ะ
ไอ้เหี้ย
แต่จบไม่ได้จบสักที
อ่ะไปยิงเลย
อ้าวไปหามันแล้วเนี่ย
โอเคครับ ต้องขอตัดจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายไหม
บ๊ายบาย แหมจะยิงปืนขึ้นฟ้าก็กลัวปืนลูกกระสุน
เบื้องดิ